Yeah.
มาดูรถตู้ของช่างกันนะ ก็เป็นรถตู้เก่าๆนะ ราคาไม่กี่หมื่นนะครับ แต่ว่า นำมา ดัดแปลงเป็นรถ สำหรับ ใช้รับบริการ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะ ซึ่งผมใช้บริการประจำนะ 4-5-6 ปีมาแล้วนะครับ รถคันนี้นะ
นี่ต้องตัดแล้วก็เอาไอ้
ก็ภายในจะเห็นว่าเขาเสริมอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะ
DIY ไอ้สาย ไอ้ เอาไว้นะ แบบหมวกอะ
ก็กลายเป็นห้องทำงานเคลื่อนที่นะ
ตัดคุณแล้วก็ปอกแต่ย้ำใหม่
ก็ผมชอบมากนะ คนแก่อย่างผมก็ได้แต่ชอบแล้วก็คอยชื่นชมการทำงานของน้องๆเขานะ จะเห็นว่าเขาจัด ภายในรถตู้แห่งนี้อย่างเป็นระเบียบมากนะ นี่คือหัวใจของช่างนะ พวกเราเรียนช่างมาครูจะสอนประจำนะ หัวใจของช่างก็คือความเป็นระเบียบนะ มีวินัยในการทำงานนะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะ คือทำให้ดีที่สุดนะในอาชีพของตนนะ ก็ดูเขาเสริมพวก หูตะขอต่างๆนะ ก็ทำให้สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างมากมาย แล้วก็ดูเป็นระเบียบมากนะ ก็เจ้านี้เป็นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดนะ ซึ่งผมใช้ประจำอยู่นะ เห็นน้องเขาบอกว่าช่างสมัยนี้เขาไม่ใช้รถกระบะกันแล้วนะ ก็หันมาใช้รถตู้แบบนี้นะ ดูดิครับสว่านเครื่องมือแต่ละชนิดนะ ก็ จัดได้อย่าง มีระเบียบแล้วก็ เต็มอัตรานะ พวกน้ำดื่มของกินนะ อุปกรณ์เสริมต่างๆภายในรถเขาก็เอามาติดตั้งนะ ก็เป็นช่างรุ่นใหม่นะ ดูดิครับ มีแม้แต่ถังดับเพลิงนะ แล้วก็ จุดต่างๆที่เขาต้องการเสริมภายในรถตู้แห่งนี้นะ อันนี้ก็เสริมแต่แม็กนะฮะ สังเกตดูเขาเปลี่ยนแม็กใหม่นะฮะ แม็กตัวนี้เขาบอกว่าซื้อมาแค่ประมาณ 4,000 นะ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางที่ติดมากับรถคันอื่นนะฮะ คือเขาซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเลยนะ ก็ยางตัวนี้ก็ประมาณ 2,000 นะ ก็คิดว่าน่าใช้นะ <laughs> ก็คนแก่อย่างผมยังมีกิเลสนะฮะ ดูเขาเสริมพวก พอร์ตสำหรับชาร์จพวกอุปกรณ์ภายในรถนะ ก็พวกเป็นพวก Type BC พวก USB เข้าไปภายในนะ อย่างอื่นก็เก่าๆเดิมๆนะ ก็น่าใช้อยู่นะครับรถตู้เก่าๆราคาไม่กี่หมื่นนะ ที่จริงเอาเบาะข้างหลังออกเยอะๆเป็นรถตู้นอนสำหรับท่องเที่ยวได้นะปูสลีที่นอนเข้าไปตั้งหลังเลยนะครับ <laughs> คลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบรถตู้นะสามารถทำเป็นที่นอนเป็นห้องทำงานเคลื่อนที่ได้อย่างดีนะราคาไม่ถึงแสนบาทนะ
Yeah. No.